สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัชชาติ ลุย กรุงเทพมหานคร วางแผนวิ่งรถเมล์เอง แม้ขสมก.ขาดแคลน แต่ต้องทำเพื่อประชาชน สั่งจัดระเบียบหาบเร่ ส่วยต้องไม่มี เตรียมเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้คนรุ่นใหม่ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เผยว่า กรุงเทพมหานคร วางแผนเดินรถเมล์ในบางเส้นทางแล้ว แม้ทางขสมก.จะขาดแคลนรถไม่สามารถสนับสนุนได้ ตนมองว่าเป็นเรื่องที่กรุงเทพมหานครต้องดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน โดยมีการศึกษาเส้นทางไว้บ้างแล้วส่วนการจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยนั้น ขณะนี้มีการสำรวจพบ แปดสิบ จุดที่อนุมัติไว้แล้ว ว่าจะทำอย่างไรต่อ จะต้องรื้อไม่ให้มีระบบส่วย เพราะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันจะต้องไม่มีเด็ดขาด ส่วนหนึ่งที่ต้องคุยคือการเก็บค่าปรับและแบ่งส่วนแบ่งคนละครึ่ง จะทำอย่างไรให้เป็นการอนุญาตให้ขายในพื้นที่ถูกกฎหมายและเป็นแบบรายเดือนโดยจะให้รองผู้ว่ากรุงเทพที่รับผิดชอบไปดูในรายละเอียด โดยจะมีการนัดประชุมในสัปดาห์นี้ เพราะเป็นเรื่องสำคัญของผู้ใช้ถนนและเรื่องปากท้องต้องอยู่ด้วยกันได้ โดยมีสองนโยบาย คือ หนึ่ง จุดก่อสร้างที่สามารถเข้าไปอยู่ได้ เช่น แถวลุมพินี หรือแถวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นพื้นที่นำร่องสอง ขอความร่วมมือเอกชน พื้นที่หน้าอาคาร ขยับให้หาบเร่เข้าไป เป็นการแบ่งปันกัน เพราะหาบเร่เป็นเรื่องสำคัญ ทั้งคนซื้อขาย เพียงแต่ว่าระเบียบจะต้องรัดกุมรอบคอบ โดยจะนำร่องไปทีละเขตส่วนการก่อสร้างเขื่อนแนวคลองลาดพร้าว ว่าปัจจุบันมีการขุดลอกเพื่อให้น้ำไหลดีขึ้น ส่วนบ้านเรือนที่ลุกล้ำแนวคลอง มองว่าโครงการบ้านมั่นคงของรัฐบาล เป็นตัวอย่างการดำเนินงานที่ดี ซึ่งกรุงเทพจะผลักดันต่อ รวมถึงที่คลองเปรมประชากร ที่เมื่อทำเสร็จจะช่วยการระบายน้ำได้ดีขึ้น ส่วนการติดตามการดำเนินงานของผู้รับเหมาที่มีประเด็นการส่งมอบช้าได้มอบหมายให้นายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่ากรุงเทพลงไปดูแล้ว นอกจากนี้ยังจะมีแนวคิดในการจัดพื้นที่ให้ประชาชนมาแสดงฝีมือด้านศิลปะ เช่น งานกราฟฟิตี้ ซึ่งเป็นเหมือนการแสดงดนตรีในสวน แต่ส่วนนี้เป็นงานศิลปะ งานอาร์ตแทน เป็นพื้นที่แสดงออกของศิลปิน และสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ ทางกรุงเทพมหานครจะจัดหาพื้นที่ที่ถูกกฎหมายให้ศิลปินมาแสดงผลงาน และอาจต่อยอดเป็นงาน เอ็น เอฟ ที ได้ โดยผลัดเปลี่ยนกันไป เชื่อว่ากรุงเทพมหานครมีพลังในการสร้างสรรค์ และคนรุ่นใหม่ก็พร้อมที่จะทำงานสร้างสรรค์เพื่อเมือง แต่จะต้องทำให้ถูกต้องและถูกกฎหมายด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ